นี่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ตัวอะไรโผล่มา ไม่เห็นมีอีเวนต์อะไรขึ้นเลยครับ นี่มันตัวอะไรมันมีอยู่แล้วหรือว่ามันเพิ่งเกิดมา โอ้โห พระเจ้า พระเจ้าแห่งปวงผึ้ง ท่านจังสูงส่งเหลือเกิน แล้วมาทำไมอะ มาทำไมเรา ไม่เห็นมีอีเวนต์อะไรเลย ช่วยอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ปวงประชาแห่งผึ้ง มีขาด้วยครับทุกคน นี่เราปวงประชาโปรดสักการะ เทพเจ้าแห่งผึ้ง แต่หน้าตาเหมือนลิงเลย เองเป็นใคร และนี่ครับทุกคน ผมรอมานาน <laughs> นานมากจริงๆ รอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่า ไม่จะมีอะไรโผล่ขึ้นมาเลยไอตัวนั้นมันโผล่มาแบบครั้งเดียวครับ โผล่มาแล้วไม่ช่วยอะไรเลย เสร็จแล้วก็หายไป ไม่ได้เกี่ยวกับ buff ผึ้งด้วย ไม่เกี่ยวผึ้งไม่เกี่ยวกับอะไรสักอย่าง มันคือใครทุกคนบอกผมที เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ใน Roblox Grow A Garden ทำมาหลายอย่างแล้ว มานูก้า แล้วก็ที่สวนนั่น เนกตาทอนก็ทำแล้วอยู่ที่สวนครับซันคอก็ทำแล้วครับ สรุปโดยรวมแล้วลูมิล่าราคาดีครับซันคอก็ราคาดีเนกตาทอนก็ราคาดี สิ่งที่ทำยากสุดคือ ลูมิล่าลูมิล่าทำนานมาก ไอ้พวกที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยครับ ทั้งหมดนี้เลย 3 อันนี้ ต้นนี้คุ้มกว่าทำไปทำไมไม่รู้ เนี่ยครับ ได้ตั้งเยอะหลายผล ตัวนี้ต้อง craft ตั้งหลายครั้งกว่าจะได้มา 1 อัน อันนี้เป็น Celestial เพียงแค่ติด Celestial ก็ 10 ล้านเลยครับ อันนี้ก็คือราคามันเท่ากับเจ้าเห็ด แต่เป็นเห็ดแบบ refill ได้ ส่วนอันนี้ครับ Hive Fruit ติดแค่ frozen เฉยๆ ออกทีนึงหลายผล ไม่ต้องรอนาน 5.5 แสน โอ้โห อันนี้ไม่รู้ไปทำไปเพื่ออะไร แต่ว่าถ้าใครอยากจะมีสะสมไว้ในคอลเลกชันก็ทำครับอันนี้ เดี๋ยวดูวันนั้นครับ ขนาดเป็นอันเล็กๆ ติดแค่ช็อกนั้นน่ะ เอ้า ติด Celestial ด้วย Hive Fruit ผลจิ๋ว ติด Celestial แล้วก็ช็อก มี frozen ด้วยอีกหน่อย ราคาเท่าไหร่ 176 ล้านครับ นี่ครับ Hive Fruit ออกผลทีหลายผล โดนฟ้าผ่าทีหนึ่ง โดนแทบจะทุกผล เทียบราคาแล้วแทบจะไม่มีค่าเลยครับอันนี้ โอ้แล้วทำนานมากนะ กว่าจะเกิดเป็นลูมิล่า มาดูก้าใช้เวลาไปแล้ว 10 นาที มาเป็นแดนดีไลออนอีก 16 นาที กว่าจะขึ้นมาเป็นลูมิล่าต้องไปปลูกฟักทองอีก 2 ผล แล้วก็ seed pack อีก 1 กว่าจะเกิดเป็นลูมิล่า ซึ่งราคาสู้ Hive Fruit ไม่ได้เลย ส่วนซันคอยนี่ก็อีกอย่างเลย ลำบากเล่นๆ ต้องปลูก crocus daffodil dandelion แล้วก็ pink lily ที่มันคุ้มค่าสุดคือเนกตาทรอนครับ เนกตาทรอนคุ้มค่าที่สุด มาดูซิว่าอันนี้ นี่ครับ อันนี้ Pollinate แล้วก็ Celestial ไม่ได้ติดสายฟ้าครับ แต่มันออกหลายผลเนี่ย ดูสิ หนึ่งเมื่อกี้หนึ่งนะสองสาม สี่ สี่ผลครับ อ่ะมี Celestial กับ Shock ด้วยครับ เอาอันนี้ดีกว่า Nectathorn Celestial Shock Frozen ราคาเท่าไหร่ 10.8 ล้านครับ นี่ครับ ก็น่าจะดีที่สุดในเหล่านี้แล้ว แค่มันมีดีกว่าคือนู่นครับ High Fruit ไปนั่งรอซื้อเอา แล้วก็วันนี้ผมจะมาสุ่ม Crafter Seed Pack ได้มา 52 อัน น่าจะประมาณ 3 วันได้มั้งครับ อันนี้เหมือนจะมีเจ้า rainbow หนึ่งอัน คือ Dragon Pepper ซึ่งผมอยากได้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า มาสุ่มครับ 52 แพ็ค จะได้หรือเปล่า Coco Vine เจ้าพริกครับ ผมต้องการพริก ผมไม่ได้ต้องการ <laughs> Coco Vine ผ่านไป 2 อัน Crocus Crocus นี่ทิ้งไปเลย Succulent ได้ไปอีกหนึ่งอัน ยังไม่ได้ ผมมีอยู่ 52 เองนะ ไปเรื่อยๆครับ Crocus อีกแล้วเหรอ Violet โอ้โห ทำไมไม่ได้บ้าง <laughs> มันจะเลยมา Crocus ทำไม ตอนนี้ผมยังไม่เห็นพริกเลยนะ มันคือพริกมังกรใช่ไหม ตอนนี้ผมเหลือ 43 แล้ว โอ้ จะเลยมาทำไม มันต้องได้สักอันนะมันโผล่มาแล้วอะ โผล่มาแล้ว ใช่ไหมครับ ยังไงก็ต้องได้ พริกมังกร หนึ่งต้น ผมใช้เวลาเล่นไปขนาดนี้ ต้องให้บ้างแล้วแหละ ไม่ให้ผมเลิกเล่นนะ เอาจริง Violet Corn โอเคครับได้แล้ว แล้วพริกอะตอนนี้ผมขาดแค่พริกนะเนี่ย เบนบูโอเคครับได้แล้ว อีกไม่กี่แพ็ค เราน่าจะได้พริก เบนบูอีกแล้ว พอออกปุ๊บออกไวเชียว ออกแล้วออกอีก เจ้าพริก เห็นครั้งเดียว หายไปเลย จาก52ตอนนี้เหลือเท่าไหร่35เลยเหรอจะ20อันแล้วนะครับ มันหายไปเลยอ่ะ หายจากแพ็คไปเลยครับ ยังไม่โผล่มาเลย โผล่มาเมื่อกี้ก็ไม่ได้ กำลังจะเรื่อยๆไม่ได้เหลืออีก27ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ครึ่งหนึ่งแล้ว ยังไม่ได้เลยพริกมังกร สะสมมาอย่างนาน เฮ้ยสองมันต้องเหลืออยู่ในอีก2แพ็คนี่แหละ อีก2แพ็คเนี่ย แพ็คสุดท้ายครับ อันนี้ครับทุกคน แพ็คสุดท้ายแล้ว จากที่ใช้เวลามากมาย สะสมมา เอายังเหลืออีกแพ็คนี่หว่า <laughs> ไปครับ แพ็คนี้ไหม แพ็คนี้ไม่มีสักอัน ขอบคุณครับ คุณดูบีครับ ผมขอบคุณมากครับ ขนาดฟรีผมยังเกลือเลยผมคงไม่เติมหรอกครั้งหนึ่งเท่าไหร่ครับ10แพ็ค 1,699 มีเพิ่มมาอีกหนึ่งอันคือ อ๋อทุกอย่างก็จะเป็น rainbow หมดเลย สุ่ม rainbow ซึ่งพริกมังกร rainbow นี่คงจะยากน่าจะเป็น crocus rainbow แต่กว่าจะมาเป็น crocus rainbow นี่คือ1699 1699เมื่อกี้ผมสุ่มไป50แพ็ค ไม่มีแม้แต่เงาถ้าเทียบเท่าก็น่าจะประมาณ คูณเดี๋ยวผมคูณแป๊บ 8,495 Robux ปาดโอ้โหเมื่อกี้นะครับถ้ากับว่าถ้าผมซื้อมาเนี่ย1699 10แพ็ค5ครั้ง เกลือล้วนครับ เกลือไม่มีอะไรผสมเลย มาดูดีกว่าได้ผลอะไรมาบ้างเมื่อกี้ เดี๋ยวเปิดไข่ก่อนดีกว่าอันนี้วางไว้4อันนานแล้วครับ มันเสร็จนานแล้วตั้งแต่ผมมานั่งฟาร์มไอ้พวกอันเมื่อกี้เพื่อที่จะเอาพริกมังกรมาให้ทุกคนดูแต่ผมก็ไม่ได้พริกมังกร เปิดเลยครับ4อัน ก็น่าจะเกลือเหมือนกัน นี่ไงต่ำสุดครับต่ำสุดและเล็กด้วยแล้วก็ต่ำสุดอีกโอเคครับสูงกว่าเดิมนิดนึง ทุกๆ 29.48 นาที จะบินเข้าไปใกล้ๆผลไม้แล้วก็ทำให้เกิดเป็น pollinate แล้วก็มี pollinate อีกขั้นหนึ่งคือทุก 9.58 pollinate 2ครั้งว่างั้นสุ่มสัตว์เลี้ยงของเราให้ลด cooldown 60.98 เหยี่ยวทารันทูล่าใช่ไหม skill อะไรครับ น่าจะใกล้เคียงกัน pollinate 24.52 บินไปใกล้ๆผลไม้แล้วก็ทำให้เกิด pollinate แล้วก็ apply pollinate อีกครั้งหนึ่งทุกๆ 5 นาทีก็คือเร็วขึ้นนะ random สัตว์เลี้ยงในสวนของเรา ให้ลด cooldown 80.86 ลด cooldown อย่างเยอะแต่ละตัวนะ ดูดิแต่ละตัวมันกี่วิเอง 58.26 วิ ลด cooldown 80 วิ ก็ดีนะลด cooldown น้องแมว แต่เพื่ออะไรอะโอเคครับก็ยังดีกว่าน้องผึ้งเหลืองนี่ครับโตเต็มที่แล้วมานูก้าแล้วก็ แดนดีเลออนครับนี่แดนดีเลออนกำลังจะโตเต็มที่ซึ่ง2อย่างนี้มันเก็บได้ครั้งเดียวอ่ะอย่าไปทำมันเลยถ้าจะทำจริงๆอ่ะทำขั้นสุดไปเลยครับอันนี้ครับ succulent ดูแล้วเหมือนจะปลูกได้หลายครั้งครับอันนี้ แล้วก็อีกอันนึง coco vine coco vine ใหญ่มากแดนดีเลออนโตแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเก็บให้ดูครั้งเดียวปึ๊กหายไปเลย เรียบร้อย โอเคครับในระหว่างรอ มาสุ่มอันนี้เพิ่มดีกว่า Flower Seed Pack 20 แพ็คครับ ได้มาหลายอย่างแล้วบางอย่างก็ยังไม่ได้เนี่ยครับได้รีแลกตลอดเลย ราคาก็รู้ว่าราคามันก็ไม่ได้แย่ครับแต่ว่าไม่ได้อยากได้ตลอดฮะ กุหลาบเนี่ย อันนี้แย่ครับอันนี้เรียกแย่เลย Skip ไปเลยแล้วกันครับ ยาวๆ กุหลาบครับ lilac lilac อีกแล้ว purple dahlia นี่ครับอยากได้กุหลาบครับ กุหลาบอีกแล้ว lilac เยอะจะไม่รู้จะไปปลูกที่ไหนแล้วเนี่ย lilac กับกุหลาบเนี่ย Foxglove ของสุ่มนี้ไม่ดีเท่าของซื้อครับเอาจริงๆของซื้อราคาดีกว่าเยอะเลยมีไม่กี่อันนะที่มันสุ่มแล้วมันดีอ่ะ ครบแล้วครับ ก็ไม่เห็นระดับสูงสุดอยู่ดีแล้วสิ่งที่ผมไม่เห็นมากกว่านั้นก็คืออันนี้ครับ ไหนนะ ไหนผลมัน ถ้าเป็นเถาวัลย์เฉยๆนี่เป็นอันแรกที่ไร้ประโยชน์เลยเนี่ย ไร้แบบไร้จริงๆมาดูราคาดีกว่าครับ อันนี้ เบนบูครับราคาเท่าไหร่ เพียวๆเลยไม่ได้มีติดอะไร เบนบูครับ 1.39 แสน ราคาพอๆกับ อันนู้นนะ ไฮฟรุตไม่ค่อยคุ้มครับ อันนี้แดนดีไลออน แดนดีไลออนนี่ craft เอา ราคาเท่าไหร่1ครั้ง 4.5 หมื่น ก็ไม่ได้ดี Violet Corn 45,000 กระจอกมาก เรียกได้ว่ากระจอกมาก succulent นี่ยังไม่ได้ดูราคาอันนี้ครับ succulent ราคาเท่าไหร่ ผมว่าก็น่าจะไม่ดีเหมือนกัน นี่ครับ succulent 2.7 หมื่น นิดเดียวอะรวมๆแล้วในผลสุ่มนี่คือไม่มีอะไรดีเลยนะครับแล้วระดับสูงสุดนี่คือ ผมยังไม่ได้เลยอะ แล้วก็ไม่รู้มันได้มาแล้วมันจะดีหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรามาจบกันตรงนี้ สิ่งที่ ผมจะเอาไปดู อันหลักเลยครับคืออันนี้ครับเก็บไว้นานแล้ว ปลด favorite มีอะไรแล้วบ้างนะครับอันนี้ ผมปลดออกมาแล้ว มี Pollinate Celestial Shock Disco Frozen เป็น Moon Melon ครับ แล้วตอนนี้ผมก็ทำอันนี้มาแล้วช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลต mutate ฉีดเข้าไปเลยครับจะได้ครบ เรียบร้อยราคาเท่าไหร่ 34.899 ล้านโอ้โห ดูดิ ติดแทบจะทุกอย่างแล้ว Pollinate Celestial Shock Disco Shock Frozen ได้แค่นี้30กว่าล้าน อาจจะต้องเอาหมดเอาออกหมดไอ้พวกต้นพวกนี้ราคาถูกๆมาปลูกไอ้ต้นนี้ให้หมดยังคุ้มกว่าอีก high fruit เนี่ยครับ Pollinate Celestial Shock แล้วก็ Frozen ครับ และอันนี้คือผมเอาเนี่ยสายล่อฟ้ามาปักแล้วคืออันที่ไม่อยากให้ลงมันก็ลงเหลือเกินแต่อันที่อยากให้ลงเนี่ย ไม่เคยจะมีผมฉีดเข้าไปเลยป้างเรียบร้อยขึ้นมาแล้วไปครับ ติดหลายอย่าง Celestial Shock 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 2ช็อกเลยครับช็อกโกแลตแล้วก็ช็อกสายฟ้า แล้วก็ Frozen ราคาไม่รู้จะดีเท่าไหร่แต่ผลมันใหญ่มาก น้ำหนัก 77.76 กิโล ราคา 40.35 ล้านโอเคครับ ตัวท็อปคือผลจิ๋วครับ honey เนี่ย ราคาดีที่สุดในสวนนี้แล้ว ที่หาง่ายที่สุด ฝั่งนี้ผมกำลังหาอยู่แต่ผมก็ยังไม่ได้ที นี่ครับ sugar apple ember lily ได้มาแล้วครับแต่ราคาก็ไม่ได้แพง ไม่ถึงแสนผมคิดว่าราคามันจะต้องแพงแน่นอนทุกคนคิดว่าราคาเท่าไหร่นี่ครับ100,000โอ้โห ถูกมากเลยครับอันนี้ ส่วนเนี้ย176 ล้านเลยนะครับนี่ ติด Celestial ติด Frozen ติดช็อก ยังไม่มีช็อกโกแลตด้วยซ้ำ แต่ราคาขนาดนี้และนี่ครับกล่องมาเปิดดูว่าได้อะไรสวยๆบ้าง นี่ครับอันแรก โหลน้ำผึ้ง อุ้ย เดี๋ยว อันนี้สวยนะ ระดับเท่าไหร่อ่ะ เหมือนจะสูงอยู่นะครับอันนี้ ขาดน้ำพุ ได้รังผึ้งด้วย อันนี้ผมทำมาน้อยเพราะผมคิดว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะรู้สึกว่ามันเป็นแบบป้ายๆไม่ค่อยสวย นี่ครับ อันนี้พอใช้ได้แต่มันมีอันที่เป็นป้ายอยู่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โหลน้ำผึ้งอีกแล้ว ถัง ป้ายอีกแล้ว ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ เอาจริง เรียบร้อย อันนี้ติดช็อกอย่างเดียวครับเดี๋ยวมาดูอันติดช็อกเฉยๆผมว่ามันก็แพงอยู่ดีอะต่อให้ไม่ติด Celestial ผลนี้ครับติดช็อกเฉยๆ10 ล้านเนี่ยแค่ติดช็อกเฉยๆไม่มี Celestial ไม่มีอย่างอื่นเลย แพงมากครับผลนี้ ราคาดีๆนี่ครับทุกคน มีผลขึ้นมาแล้ว Cocoa Vine Cocoa Vine 15 กิโลครับราคาเท่าไหร่ 86,000ไอ้นี้ก็ประมาณ 60,000มั้งเมื่อกี้ที่จำได้ Violet เบนบูนั่นผมไม่เอามันนับรวมเลยมันทีเดียว เรียบร้อยครับน่าจะครบทุกอย่างแล้วในวันนี้ เรียบร้อยครับ เอามาให้โลกสวนเล่นๆดูไปดูมามันก็สวยเหมือนกันนะครับถ้ามันไม่เกะกะเนี่ย ประเด็นคือมันเกะกะไงครับโอเคครับกับ part นี้ที่ทำลงไปแต่ละอย่างหลายอย่างมากครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ